รูปแบบของพลังงาน มีความเป็นระเบียบแบบแผน ทุกสิ่งเชื่อมโยงกันหมด เพื่อการไหลของพลังงาน ดังนั้นถ้าคุณอยากเข้าใจการทำงาน ต้องการผลลัพธ์ที่ชัดเจน ก็เพียงแค่เรียนรู้โครงสร้างพื้นฐานการออกแบบ และหน้าที่ของมัน พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่มีวันสูญสลาย แต่สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ เมื่อคุณมองเห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงได้ คุณก็จะเข้าใจทุกสิ่ง ทำไมคุณจึงป่วย ทำไมคุณต้องแก่ และต้องตาย พลังงานที่ไหลผ่านตัวคุณบรรจุข้อมูลคำตอบเอาไว้หมดแล้ว ไม่ว่าพลังงานในรูปของจิตวิญญาณ หรือในรูปของธาตุวัตถุทั้งหลาย ต้นไม้ขยับบ่อยก็ไม่โต มนุษย์หยุดนิ่งก็จะตาย ธรรมชาติสร้างสรรพสิ่งให้แตกต่างตามหน้าที่ ปมตัวกั้นการไหลของพลังงานเกิดจากการวางแผนเพื่อกำหนดทิศทางแห่งผลลัพธ์ เมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้ว คุณย่อมกำหนดผลลัพธ์ใหม่ ดังที่คุณปรารถนา เป้าหมายแห่งภารกิจคือ สิ่งที่คุณต้องทำให้สว่าง เพื่อพบกับคำตอบที่มีความหมายสำหรับชีวิตคุณ ด้วยรักจากจักรวาล ฮัตสึคะเงะ กลุ่มจิตจักรวาล